ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับ วันนี้หรือว่าคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวัน พฤหัสนะครับพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน 68 นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เด่นเนาะเด่นเนี่ย9นะครับ9มาเนาะ9รู้สึกว่าจะมาที่ หลัก หน่วยเนาะหน่วยล่างของเฉพาะกิจแล้วก็ VIP นะครับ ส่วนชุด2ตัวที่ลุงตั่นวางให้ไปเนี่ยก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ตัวเลขที่มาเนี่ยจะเป็น ตัวเลขที่มาเฉพาะ หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับที่ลุงตั่นให้ไปนี่ก็ มา2ตัวเนาะ ลุงตั่นให้8กับ9ไปเนาะก็มา8นี่มาที่หน่วย เฉพาะกิจนะครับส่วน9นี่มาที่ หน่วยปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นผลของ <coughs> ฮานอยนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะส่วนงวดประจำวันที่ 13 พฤศจิกายนเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 68 ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่1นะครับได้4เนาะ แถวที่2ได้0นะครับ แถวที่3ได้8แถวที่4ได้4เช่นกันนะครับ ต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ4ฝั่งนี้เป็น5ตัวนี้ก็จะเป็น3นะครับ
0 0แล้วก็1เนาะตัวนี้เป็น9นะ8 8แล้วก็9ตัวนี้ก็จะเป็น7แล้วก็แถวที่4นะครับ4แล้วก็5เนาะ ตัวนี้จะเป็น3ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่13พฤศจิกายน68นะครับลุงตั่นให้เด่น9เด่น9รอง5นะครับ พี่น้อง FC ชอบ9รูด9ชอบ5รูด5นะครับทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็น ชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ05เนาะ07นะครับ09 19 37เนาะ 41 49 59 81เนาะแล้วก็85นะครับ ได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่1ที่2นะครับเป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมาขวาลักษณะนี้นะครับก็คือ05ต่อมาก็เป็น แถวที่3ที่4นะครับ เป็นคู่ ซ้ายนะครับลักษณะนี้ก็คือ37นะครับ แล้วก็มาแถวที่1ที่2แถวที่1ที่2นี่จะเป็นคู่
ตรงกลางเยื้องมาขวา41เนาะ แล้วก็ แถวที่1ที่2เหมือนกันนะครับเป็นคู่ตรงกลางเยื้องมา ซ้าย ก็คือ49นะครับ แล้วก็แถวที่3ที่4นะครับเป็นคู่ ขวาเนาะ59ก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่นะครับตัวที่ลุงตันเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น3ตัวก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่13พฤศจิกายน68นะครับลุงตันให้7กับ9เนาะเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตันวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะตัวเลขที่เหมือนกันในตารางเนาะก็จะเป็นแถวที่1กับที่4นะครับ
นะครับ
ผลลัพธ์ได้4เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนแถวที่2ที่3เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ ใกล้เคียงกันเนาะถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนกันนะครับก็คือ0กับ8นะครับเวลาวาง ตัวเลขในตารางครบเนี่ยก็จะมี ความสัมพันธ์กันเนาะในแถวที่2ที่3เนาะก็มีบางคู่ที่จะสามารถจับเป็น คู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้นะครับซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบ สถิติเรียบร้อยแล้วเนาะก็ปรากฏว่า ไม่ตรงกับ ตัวเลขที่เราต้องการที่จะดึงมาวางเนาะสำหรับคู่เบิ้ลเนาะเลยไม่เห็น ลุงตันวางเบิ้ลไว้ในงวดนี้เนาะอันนี้ก็เป็นไปตามการเทียบสถิตินะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตันฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้รับชมกันเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ